โอ้
กินไปเลย แล้วก็ไปทางนี้
D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟล์คครับ
อะไรครับ
วันนี้เรามาเล่น bubble กันหรือเปล่า
โอเคครับ
เนี่ยมาม่าเตรียม bubble ให้พี่โฟล์คด้วยนะ เพื่อนพี่โฟล์คซื้อมาให้พี่โฟล์คใช่เปล่าในวันเกิดพี่โฟล์คอะ
ใช่
ไหนเล่นยังไงคะพี่โฟล์ค
ใส่น้ำสบู่นี้ลงไปครับ
เอาพี่โฟล์คใส่ลงไปเลยครับ
ลงไป
โอ้โอ หกหมดเลย <laughs> อืม โอ้โห โอ้ยฟองไปแล้ว โอ้
กินไปเลย แล้วก็ไปทางนี้
โอ้โห
มีตัวหนึ่งมาทางโฟกัส
ฟองเยอะมากเลย เอ้า ฟองมันไปหาพี่โฟล์คหมดเลยอะ
เอ้ยมันหมดแล้วหมาม้า
อุ้ย ฟองเราหมดแล้วเหรอครับ
ใช่
อุ้ย น้ำสบู่เราหมดแล้ว เอาไว้วันหลังละกัน เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อเติมนะคะพี่โฟล์ค
โอเคครับ
อุ้ย พี่โฟล์ค
อะไรครับ
นี่มันกิ้งกือนี่นะ พี่โฟล์คมานี่เร็วมานี่เร็ว
อุ้ย
มีกิ้งกือเดินอยู่ตรงนี้ด้วยพี่โฟล์ค เป็นกิ้งกือตัวเล็กนะ
จับได้ไหมครับหมาม้า
อุ้ยไม่เอาดีกว่าพี่โฟล์ค เราไม่รู้ว่าเขามีพิษหรือเปล่า พี่โฟล์คอย่าไปจับนะ
เฮ้ยทำไมเจ้ากิ้งกือมาเดินตรงถนนตรงนี้เนี่ย
อู้ไม่ได้การแล้วพี่โฟล์ค ถ้าใครมาเหยียบเขาเข้าเนี่ย เขาอาจจะแบนแต่แต่แล้วตายได้นะ
มามาครับมามาครับไปช่วยกิ้งกือได้ไหมครับพี่โฟกลัวคนเหยียบกิ้งกือครับ
อ๋อ อืม เราจะช่วยเขายังไงดีเนี่ย เนี่ยเขามาอยู่แถวถนนเลยนะ ตรงเนี้ย มีคนโดนเยอะแยะเลยนะ เอางี้แล้วกันพี่โฟล์คเดี๋ยวเราไปหาไม้มาดีกว่า แล้วเราก็เอาเขาอะครับ ไปวางไว้อยู่บนดินดีกว่าไหมครับ
โอเคครับ
นะ ไป พี่โฟล์คพี่โฟล์คนี่ครับ ไม้ไม้ไม้ เดี๋ยวนะ พี่โฟล์คค่อยๆจับเขานะ ใช้ไม้เขี่ยนะ เราไม่เอามือจับนะ เราไม่รู้ว่าเขามีพิษหรือเปล่า ค่อยๆเขี่ยเขาขึ้นมาพี่โฟล์คเราเอาเขาวางไว้บนดินดีกว่า ถ้าเดินอยู่ตรงเนี้ยอันตรายนะ คนเขาจะมาเหยียบเอา อุ้ย โห มีขาเยอะมากเลยนะ เขาเรียกว่าตัวร้อยขาใช่ปะเนี่ย อุ้ยดูสิครับเพื่อน พี่โฟล์คจับเขาได้ไหมเนี่ย ไอ้ระวังเขาไต่ขึ้นมาแล้วมาไต่มือพี่โฟล์คเลยเฮ้ยได้แล้วพี่โฟล์ค เอาเขาขึ้นมาเบาๆอือระวัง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  ระวังระวัง เอาปล่อยลงไป อ่าได้แล้ว เขาไปอยู่บนดินแล้ว
ปลอดภัยแล้วนะเจ้ากิ้งกือ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายช่วยกิ้งกือสำเร็จแล้ว เย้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 